สวัสดีทุกคนพบเจอและพูดคุยกับฉันอีกแล้วนะในวันนี้กับประเด็นข่าวเดือดประเด็นข่าวร้อนและสำหรับประเด็นข่าวเดือดที่เราจะพลาดกันไม่ได้เลยในวันนี้ก็คือประเด็นข่าวของคุณปูมัณฑนาที่ในวันนี้ได้กลายเป็นประเด็นกอสซิบเหล่าบรรดาชาวบ้านขาเมาส์ขาเผือกทั้งหลายออกมาเมาส์มอยถึงเรื่องนี้กันอย่างหนักมากชาวบ้านซุบซิบนินทากันไปทั่วว่าโอ้ยยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเหรอนี่ทำไมเดี๋ยวนี้ลูกหนี้เขาฟ้องเจ้าหนี้กันแล้วเหรอมันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทย และก็แน่นอนว่าเรื่องนี้ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ทำให้สังคมนั้นออกมากังขาและก็ตั้งข้อสงสัยกันว่าเฮ้ยหรือว่าคุณปูจะชนะคดีนี้ พวกเจ้าหนี้เตรียมตัวเอาไว้เลยนะโดนฟ้องรัวๆก็คือเรื่องมันเกิดขึ้นมาที่ว่าเมื่อวานเนี่ยได้มีการรวมตัวกันของเหล่าบรรดาเจ้าหนี้ใช่ปะที่ได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเจ้าหนี้โผล่ว่อนแชร์ยับคุณปูมัณฑนานู่นนี่นั่นโอ้ยบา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 ว่ากันไปเธออะติดหนี้ฉันจริงมีหลักฐานงัดหลักฐานออกมาฟาดกันเดือดมากโดยบรรดาเจ้าหนี้หลายฝ่ายก็คือยังคงมีความหวังที่ว่าในวันนี้คุณปูมัณฑนาจะออกมานัดไกล่เกลี่ยพูดคุยกันเจรจาตกลงกันทุกคนก็หวังว่าจะได้เงินคืนแต่ในที่สุดจ้าเมื่อวานนี้เลยคุณลูกหมีทนายเดชาทนายกุ้งหลายๆฝ่ายได้ออกมาไลฟ์สดว่าทุกคนโดนฟ้องแล้วทางคุณปูมัณฑนาสั่งฟ้องแล้วไม่ต้องออกมาไกล่เกลี่ยแล้วไปเจอกันที่ศาลนะจ๊ะและหลังจากที่ข่าวนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปโอ้โหเหล่าบรรดาชาวเน็ตก็ได้เข้ามาเมาส์มอยแมงเมาส์บินกันว่อนไปทั่วเลยทุกคนพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างหนักมากว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมันมีแบบนี้ด้วยเหรอนี่สังคมไทยแล้วทุกคนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างไรบ้างแต่ฉันคิดว่าเฮ้ยงานนี้มีสิทธินะคุณปูมัณฑนาอาจจะชนะคดีก็ได้คดีอาจจะพลิกหรือเปล่า เพราะฉันมีความรู้สึกว่าทางลูกหนี้อ่ะเขาก็ค่อนข้างมีความมั่นใจมากพอสมควรนะเกี่ยวกับการที่เขาอาจจะชนะคดีในครั้งนี้เพราะว่าประเทศไทยของเราอ่ะมันมีกฎหมายคุ้มครองลูกหนี้ที่แบบว่าเป็นกฎหมายที่น่ากลัวมากๆอยู่นะทุกคนจริงๆแบบว่าทางเจ้าหนี้ก็ออกมาแฉยับแฉเดือดแบบสนั่นหวั่นไหวแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายกันเลยทีเดียวงานนี้ลูกหนี้ต้องคืนเงินฉันแน่นอนลูกหนี้จะต้องกลัวลูกหนี้จะต้องไม่กล้าทำอะไรนู่นนี่นั่นแต่ท้ายที่สุดแล้วทางลูกหนี้ไม่กลัวจ้าหรือที่หลายๆคนกำลังออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันในขณะนี้ว่าเป็นลูกหนี้หัวหมออะไรประมาณนั้นก็ได้ทุกคนฉันเกิดมาฉันก็เพิ่งเคยเห็นคดีและเคสแบบนี้นะจริงๆหรือว่าคดีนี้จะเป็นคดีประวัติศาสตร์ชาติไทยที่ทำให้ทุกฝ่ายได้กังขาและก็ได้ตะลึงว่าเฮ้ย ถ้าเราเป็นลูกหนี้เราก็มีสิทธิ์ทำแบบนี้ใช่ไหมล่ะ เราถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องไหมทุกคนเราติดตามข่าวนี้แบบตามติดเกาะติดเพราะว่าอะไรเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่างานนี้ใครจะชนะลูกหนี้หรือเจ้าหนี้จริงๆฉันก็ลุ้นเกี่ยวกับข่าวนี้มากๆเลยนะบางคนอาจจะเบื่อแล้วโอ๊ยพูดวิพากษ์วิจารณ์อะไรกันทุกวี่ทุกวันก็ต้องออกมาพูดคุยกันทุกคนเพราะเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สังคมให้ความสนใจมากๆเพราะเป็นคดีที่ฉันคิดว่าเรื่องราวประมาณนี้อาจจะเกิดขึ้นกับทุกคนเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของทุกคนเพราะการถูกยืมเงินกันการให้เพื่อนยืมเงิน มันเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้เสมอ วันหนึ่งเรารักกัน เราก็ให้เขายืมเงิน แต่เราอาจจะมาผิดใจกันในเรื่องของการไม่ให้เงินคืน ถูกต้องไหมล่ะ และเธอน่ะก็ไม่กลัวสังคมประณาม ไม่กลัวสังคมวิพากษ์วิจารณ์ด้วยนะ โดยในวันนี้ฉันก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยหรือว่าทางคุณปูอ่ะคุณหาน่าจะเส้นใหญ่จริงๆ ฉันก็เลยได้เข้าไปสอดส่องในประวัติของคุณปูมัณฑนามา ว่าเธอมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างเธอทำธุรกิจอะไร เอ๊ะมันจะใช่อย่างที่ชาวเน็ตเมาส์มอยซุบซิบนินทากันไหม หรืองานนี้เหล่าบรรดาเจ้าเนี่ยจะเล่นกับของจริงซะแล้ว คุณปูมัณฑนาหิมะทองคำซึ่งในวันนี้ไม่มีใครไม่รู้จักแล้ว เพราะชื่อของคุณปูมัณฑนาถูกทัวร์ลงสาปแช่งแบบฉ่ำๆไปทั่วโซเชียลกันเลยทีเดียว หลังจากกรณีเป็นหนี้แล้วไม่ใช้นางแบบสาวคนสวยคนดัง อย่างคุณลูกหมีรัศมีทองสิริไพศรี ประมาณว่านิ่งเงียบไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอะไรประมาณนั้น แต่เธอก็ยังคงใช้ชีวิตกินหรูอยู่สบายจากเงินชาวบ้าน โดยเจ้าหนี้รายอื่นๆก็ทยอยมาแสดงตัวตามๆกัน และงานเนี้ยไม่ว่าคุณปูจะไปออกรายการไหน เธอจะออกมาพูดชี้แจงอย่างไร ก็ไม่มีใครฟังแล้ว มีแต่ด่าสาปแช่งแถมทัวร์ลงอีกต่างหาก เป็นหนี้เขาก็ต้องจ่ายสิ ไม่ใช่มาตามฟ้องเจ้าหนี้แบบนี้ โอ้โห แค่ขึ้นหัวข้อฉันก็แบบ ถ้าเธอไม่แน่จริง เธอไม่กล้าฟ้องหรอกจริงไหมล่ะ ทุกคน งานเนี้ยก็ต้องดูกันแบบลุ้นๆกันแบบรัวๆเลยนะว่าใครจะชนะ ถ้าเกิดงานเนี้ยคุณปูชนะ เตรียมตัวเฮกันเอาไว้ให้ดีกันเลยทีเดียวทุกคน เพราะว่ากฎหมายในประเทศไทยของเราอ่ะ คุ้มครองลูกหนี้แบบรัวๆจริงๆ งานเนี้ยใครที่เป็นเจ้าหนี้อ่ะก็ต้องเตรียมตัวเจียมเนื้อเจียมตัวกันเอาไว้ให้ดีเลยนะ จริงๆ เธอเป็นนางเอกที่ภาพลักษณ์ดีมาตลอด ปูมัณฑนาหิมะทองคำจากอดีตนางงามรองอันดับที่ 2 จากเวทีนางสาวไทยปี 2541 และหลังจากนั้นเธอก็ได้เซ็นสัญญากับทางช่อง 7 โดยมีผลงานการแสดงมาอย่างมากมาย จนถึงในปัจจุบันสำหรับเส้นทางชีวิตของการเป็นนักแสดงของปูมัณฑนาก็คือ เธอคือนางเอกดังในยุคหนึ่ง แต่หลังจากที่ปูแต่งงาน มีครอบครัว เธอก็ได้ผันตัวมารับบทเป็นพี่สาวนางเอกบ้าง นางร้ายบ้างสลับกันไป จนถึงบทแม่ แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ไม่ได้ยึดติดกับบทบาทการแสดงเลย เธอขอให้เป็นบทบาทที่ท้าทาย เธอก็ยินดีรับเล่นแล้ว และตลอดเวลาที่ใช้ชีวิตโลดแล่นในวงการบันเทิง สิ่งที่เธอจะคอยระมัดระวังมากที่สุดก็คือ การรักษาภาพลักษณ์และชื่อเสียงของเธอ เพราะเธอมองว่าการเข้ามาอยู่ตรงนี้เป็นคนของประชาชน เธอจะต้องมีความรับผิดชอบต่อสาธารณะ เธอจึงเลือกเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นคนไม่เฟก โดยเธอได้เคยเล่าว่า เธอเลือกที่จะเป็นคนที่พูดความจริง ดีกว่าเป็นคนโกหก เพราะสุดท้ายก็จะถูกจับผิดได้ว่าทำไมวันนั้นกับวันนี้พูดไม่ตรงกัน และสำหรับชีวิตที่ดีได้ เพราะมีอภิชาติสามี อย่างคุณหาญหิมะทองคำ ปูมัณฑนาพบรักกับสามีในกองถ่าย ในช่วงที่คุณหาญภักดีหาญหิมะทองคำยังเป็นนักแสดง ไม่ได้เป็นนักการเมืองอย่างในทุกวันนี้ โดยคุณปูและคุณหาญครองรักกันมาอย่างยาวนานมากกว่า 20 ปี ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเคยมีข่าวแยกเตียงกันอยู่บ้าง แต่ความรักของทั้งคู่ก็ยังคงหวานอยู่ และในวันนี้ถึงแม้จะมีข่าวฉาวถาโถมเข้ามาอย่างมากมาย ชาวบ้านรุมสาปแช่งเธอกันทั้งประเทศ และถึงแม้ว่าคุณหาญจะไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเลยก็ตาม แต่เขาก็ยังลุกขึ้นยืนเคียงข้างเธอ และปกป้องเธออย่างเต็มที่ รวมถึงช่วยกันแก้ปัญหา ในสิ่งที่เธอกำลังประสบพบเจออยู่ในขณะนี้อีกด้วย ซึ่งคุณปูมัณฑนาได้ใช้ชีวิตในฐานะสะใภ้ตระกูลดัง หิมะทองคำซึ่งเรียกได้ว่าอยู่ดีมีสุข กินหรูอยู่สบาย และนอกจากนี้คุณปูก็ยังดูแลบริหารจัดการบ้านให้น่าอยู่อีกด้วย โดยเธอยังช่วยบริหารธุรกิจของครอบครัวที่มีชื่อสามีและลูก และนอกจากนี้คุณหาญก็ยังตามใจเธอ ให้เธอสามารถรับเล่นละครได้ตามปกติ เพราะรู้ว่าเป็นสิ่งที่ภรรยารัก และนอกจากนี้เขาก็ยังเป็นสามีสายเปย์โดยเขาได้เปย์ภรรยาของเขา ด้วยการยกบัตรเครดิตเอาไว้ให้ใช้ได้ตามใจชอบ โดยเธอได้เล่าว่าปูใช้เงินคืนละ 3-5 หมื่นบาท คือเรื่องจริงๆ เพราะพี่หาญ support และสำหรับธุรกิจของคุณปูคุณหาญ ซึ่งจริงๆมีธุรกิจอะไรบ้าง พวกเขาทำอะไรบ้าง คุณปูคุณหาญเป็นเจ้าของโครงการหมู่บ้านจักรพรรดิการ์เด้นรังสิตปทุมธานี ที่มีที่ดินเกือบ 100 ไร่ แบ่งขายเป็นแปลง รวมถึงมีแบบบ้านจัดสรรให้เลือกอีกมากมาย และนอกจากนี้คุณปูคุณหาญก็ยังทำธุรกิจให้เช่าที่ดินลานจอดรถ โรงพยาบาลเทพธารินทร์พระราม 4 เปิดราคาขายที่ 180 ล้านบาท และนอกจากนี้คุณปูคุณหาญก็ยังได้ทำธุรกิจภายใต้บริษัท CM ชุติมาศให้เช่าห้องเย็นสินค้านำเข้าส่งออกต่างประเทศ ในพื้นที่ 8 ไร่ อยู่ติดโรงพยาบาลเทพธารินทร์พระราม 4 และนอกจากนี้คุณปูคุณหาญก็ยังได้มีที่ดินให้เช่าถึง 4 ไร่ บริเวณศรีนครินทร์ที่ตอนนี้ฟู้ดแลนด์ศรีนครินทร์เช่าพื้นที่อยู่ ราคาประเมินมูลค่า 1,000 ล้าน และนอกจากนี้คุณปูคุณหาญก็ยังทำธุรกิจป้ายสื่อโฆษณาบนทางด่วน และนอกจากนี้คุณปูคุณหาญก็ยังทำธุรกิจภายใต้บริษัทดรีมแคส รับผลิตสื่อรายการโทรทัศน์อีเวนต์ซึ่งนี่เป็นแค่บางส่วนของธุรกิจของคุณปูคุณหาญหิมะทองคำซึ่งทั้งคู่ยังมีธุรกิจอีกหลายอย่าง และมีที่ดินสวยๆทำเลดีๆอีกหลายที่ หลังจากที่ฉันได้อ่านประวัติของคุณปูมัณฑนาแล้วก็เรียกได้ว่าโอ้โหรวยระดับแบบเศรษฐีระดับต้นๆของประเทศไทยกันเลยทีเดียวนะทุกคน แต่แบบ จากข้อมูลที่เหล่าบรรดาเจ้าหนี้เอามาโชว์อ่ะมันก็ย้อนแย้งกับสิ่งที่เธอได้พูดออกมาไงแบบ ทั้งคุณลูกหมีคุณลิลลี่แล้วก็คุณอ้อมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นเงินจำนวนไม่มากเลยนะเป็นเงินที่แบบถ้าเธอรวยระดับเนี้ยจริงๆเงินที่เธอไปยืมเพื่อนๆมาเนี่ยมันเป็นแบบเป็นเงินอะไรที่น้อยมาก แล้วเหล่าบรรดาเจ้าหนี้เขาก็มีหลักฐานชัดเจนว่ามันไม่เหมือนกับที่เธอพูดว่าเป็นแค่การลงทุนให้กู้รายวันรายเดือนนู่นนี่นั่นเก็บดอกอะจากที่ฉันดูข่าวนะมันเหมือนกับเป็นการแบบเพื่อนยืมเงินเพื่อนมากกว่านะก็คือแบบฉันก็ไม่รู้แล้วแหละว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์มันออกมากันสักขนาดนี้เธอแบบกล้าฟ้องร้องกันสักขนาดนี้ ฉันก็แบบฉันคิดว่ามันเสียเพื่อนเสียทุกอย่างเลยนะจริงๆงานนี้มันแบบเสียเพื่อนเสียเครดิตเสียทุกสิ่งทุกอย่างสังคมประนามถ้าเกิดคดีพลิกจริงๆอะแล้วแบบดูจากประวัติของเธอแล้วก็ไม่ธรรมดาทุกสิ่งทุกอย่างชื่อเสียงที่สะสมมาถึง30ปี เราก็ต้องเฝ้าติดตามกันต่อไปอะสำหรับข่าวของคุณปูมัณฑนาในขณะนี้เพราะว่าที่ฉันติดตามบางคนอาจจะรำคาญเฮ้ยมาอีกแล้วมาพูดข่าวคุณปูอีกแล้วอะไรทุกวี่ทุกวันอะไรเงี้ยก็คือฉันติดตามฉันสนใจมากๆเรื่องเกี่ยวกับลูกหนี้เจ้าหนี้เนี่ยมันเป็นแบบเป็นภัยสังคมมันเป็นเรื่องที่แบบใกล้ตัวทุกคนอ่ะมันเป็นเรื่องที่แบบทุกคนจะต้องติดตามกันนะจริงๆแบบถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคุณล่ะถูกต้องไหมล่ะเรื่องการยืมเงินกันไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวพี่น้องเพื่อนฝูงมันเกิดขึ้นได้หมด ถ้าเกิดงานนี้ลูกหนี้ชนะนะทุกคนเรียกได้ว่าพลิกประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยอะแบบ ใครที่อยากจะเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้เนี่ยเตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดีเลยเรียกได้ว่าแบบงานนี้ถ้าลูกหนี้ชนะนะงานนี้ลูกหนี้เหล่าบรรดาลูกหนี้เตรียมยิ้มหวานอมยิ้มหวานเลยเพราะว่าคุณมีข้อกฎหมายเล่นงานเจ้าหนี้แล้วอะไรแบบนี้แล้วหรือใครที่กำลังคิดว่าอยากจะเป็นเจ้าหนี้อยากจะให้คนอื่นยืมเงินเนี่ย stop ไว้ก่อนเลยหยุดก่อนเลย ล็อกกระเป๋าตังของคุณเอาไว้เลยหยุดใจอ่อนหยุดเอานิสัยคนไทยมาใช้เลยหยุดใจอ่อนได้ไหมก็คือแบบวันนี้ก็มีข่าวที่แบบซุบซิบนินทาเมาท์มอยกันอีกแล้วนะทุกคนเกี่ยวกับของเรื่องราวของคุณเอิร์กเรเดอเล่อร์ที่ยังไม่จบนะเขาก็ยังออกมาแฉน้องลิลลี่อีกว่าเธอเป็นเมียน้อยนักการเมืองนู่นนี่นั่นเป็นเด็กเสี่ยมีนักการเมืองตระกูลดังอ่ะส่งเสียเลี้ยงดูอยู่แล้วก็แบบดังแบบไม่ธรรมดาด้วยนะแบบใหญ่มากระดับบิ๊กบิ๊กกันเลยทีเดียวอะไรนะหนูรักพ่อ ในวงเล็บหนูรักพ่อทุกคน ซึ่งเรื่องเนี้ยทุกคนเชื่อกันไหมล่ะ แต่สำหรับฉันนะฉันไม่แคร์นะในเรื่องที่คุณเอิร์กจะออกมาแฉเธอเขาจะแฉอะไรก็ได้ก็จะ discredit น้องลิลลี่เหงียนยังไงก็ได้แต่แบบในตอนนี้สังคมไม่สนใจนะจริงๆฉันมองว่าสังคมอ่ะพุ่งเป้าไปที่ว่าคุณอ่ะยืมเงินแล้วไม่ใช้หนี้ซะมากกว่าเพราะถึงแม้ว่าน้องลิลลี่เหงียนจะเป็นกิ๊กกับนักการเมืองใหญ่ก็จริงจะเป็น บ้านเล็กบ้านน้อยก็จริงมันก็เรื่องส่วนตัวของเธอหรือเปล่าล่ะมันจะใช่หรือเปล่าล่ะเพราะว่าน้องก็แบบทำตัวแบบโสดได้อย่างโจ่งแจ้งมากๆถ้าเธอเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของนักการเมืองจริงๆอ่ะเธอจะกล้าออกมามีแสงแบบนี้ไหมล่ะทุกคนทุกคนลองคิดกันดูให้ดีสิซึ่งเรื่องนี้มันก็เอ๊ะหลายอย่างมันน่าคิดนะ หรือว่ามันอาจจะเป็นเรื่องอดีตที่ว่าเธอเคยเป็นกิ๊กกับอดีตนู่นนี่นั่นมันก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะพูดถึงกันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือทุกคนมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่หลังจากที่ฉันได้เข้าไปเช็คในคอมเมนต์ส่วนใหญ่นะชาวเน็ตหลายฝ่ายต่างก็ยังไม่มีใครเชื่อคุณเอิร์กนะทุกคนต่างก็ยังแบบมั่นคงที่น้องลิลลี่เหงียนของเราและในวันนี้น้องลิลลี่เหงียนก็ได้มาออกในรายการของคุณบุ๋มปนัดดาเธอก็ได้ออกมาฉาเดือดฟาดเดือดคุณเอิร์กอีกแล้วนะทุกคนว่ามิจฉาชีพด่ากราดคุณเอิร์กเลยว่าเป็นมิจฉาชีพแน่จริงกลับมาเลยถูกต้องไหมล่ะถ้าคุณไม่เป็นมิจฉาชีพคุณจะมีคดีความได้ยังไงถูกต้องไหมตำรวจเขาจะแจ้งจับคุณได้ยังไงถูกต้องไหมล่ะ ซึ่งเรื่องนี้มันก็มีหลายหลายเรื่องหลายราวที่น่าคิด ด่วนๆมีเรื่องมาให้กระตุกต่อมเผือกกันอีกแล้วทุกคน เมื่อในวันนี้คุณเอิร์กเรเดอเล่อร์ยังไม่ยอมหยุด เดินหน้าแฉต่อน้องลิลลี่เหงียนแบบรัวๆ โดยในวันนี้เขาได้โพสต์ถึงภาพบุคคลปริศนา ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นบุคคลสำคัญระดับประเทศ และเขาก็ได้กล่าวอ้างว่าผู้หลักผู้ใหญ่คนนี้นี่แหละ มีความสัมพันธ์ที่ลึกลับกับน้องลิลลี่เหงียนของพวกเราอีกด้วยนะทุกคน ถ้าสื่อมวลชนกับประชาชนรู้ว่าลิลลี่เหงียนเป็นหนึ่งในอีหนูของท่านนี้ อะไรจะเกิดขึ้น พี่เตือนน้องแล้ว วันนี้น้องก็ไม่หยุดพูดถึงพี่อีก พี่จะบอกให้รู้นะ คนไทยรับไม่ได้ที่สุดเรื่องเมียเก็บจำเอาไว้ ถ้าจะเล่นกับพี่พี่ก็พร้อม ถ้าไม่อยากซวยหุบปาก โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นประเด็นเดือดที่กระตุกต่อมเผือกกันเลยทีเดียวนะทุกคน กับการแฉของคุณเอิร์กเรเดอเล่อร์ในวันนี้ และนอกจากนี้เขาก็ได้เขียนต่อในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาอีกด้วยนะว่า ถ้าสังคมรู้ว่าลิลลี่เหงียนเป็นหนึ่งในอีหนูของท่านนี้แล้วก็อะไรจะเกิดขึ้น พี่เตือนนี้แล้วใช่ไหม ว่าอย่ารื้อฟื้นเรื่องของพี่ และปั้นน้ำเป็นตัว พูดให้พี่เสื่อมเสียอีก วันนี้น้องก็ไม่หยุด ถ้างั้นพี่ก็ขอไปต่อแล้วกันนะ เงินที่ไปขอพ่อมาทำธุรกิจกับพี่ก็พ่อคนนี้ เขามีเมียมีครอบครัวอยู่แล้วไม่ใช่หรอครับ ไปล้วงไปควักกันในร้านอาหารคาราโอเกะ มันได้หรอครับ มีรูปถ่ายในห้องคอนโดที่พี่เคยไปก็คนนี้นี่แหละ ปัจจุบันน้องมีประเด็นกับคนอื่น ก็ลากพี่เข้ามาเกี่ยว ปากบอกไม่ติดใจ แต่สตอแต่งเรื่องไม่หยุด พูดไม่หยุด เพราะรู้ว่าถ้าพวกพี่จะยิ่งดัง เพราะจะดูรวยขึ้น ผีจะเอาปากมาพูดจริงๆนะอีหนู น้องไม่หยุด พี่ก็ไม่หยุด ถ้าจะสตอต่อ ก็ไปคิดให้ดีว่า เกมนี้ใครจะเสีย ถ้าทุกคนยิ่งรู้ความจริง ว่าผู้หญิงที่ไม่มีงานทำเลยอย่างน้อง น้องเอาเงินมาจากไหน อีหนูลิลลี่ จะเป็นยังไงนะครับ 2 ปีที่ผ่านมาพี่ไม่ออกมาทำอะไรเลย เพราะพี่ให้เกียรติน้อง แต่วันนี้น้องบีบให้พี่ต้องทำแบบนี้เองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งประเด็นที่กระตุกต่อมเผือกสำหรับชาวเน็ตกันเลยทีเดียว แล้วทุกคนล่ะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างไรบ้างนะ และสำหรับน้ำหนักที่น่าเชื่อถือส่วนใหญ่อะก็ตกอยู่ที่น้องลิลลี่ ทุกคนอะยังคงเชื่อถือน้องลิลลี่ เพราะว่าทำไมอะนะหรอทำไมชาวเน็ตถึงเชื่อถือน้องลิลลี่นะหรอ ก็เพราะว่าเธอออกมาแสดงตัวตนแสดงบทบาทได้อย่างชัดเจนว่าเธออะมีตัวตน เธอมีทุกอย่าง เธอไม่เฟกเธอจะไปไหนมาไหน เธอสามารถไลฟ์สดได้ เธอสามารถตอบโต้ได้ เธอไม่ต้องไปหลบหลบซ่อนๆอยู่ที่ไหน ทุกคนสามารถเข้าไปแสดงความคิดเห็นเข้าไปพูดคุยกับเธอได้ เธอสามารถติดต่อได้ นี่แหละคือการแสดงตัวตน คือการแสดงถึงความไม่เฟกของคุณอย่างแท้จริง เธอออกมาตอบโต้ออกมาฉะเดือดออกมาชี้แจงแถลงไขอย่างทันทีทันควันทุกอย่างชัดจบทุกประเด็น ซึ่งฉันเรียกว่าการที่จะดิสเครดิตน้องลิลลี่เหงียนในขณะนี้เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากๆ และพวกเราก็มองเรื่องนี้ให้มันกลายเป็นเรื่องตลกๆไปว่าวันนี้เขาจะปล่อยเรื่องอะไรออกมาอีก ให้มันเป็นกระแสให้มันเป็นข่าวไปดีเราจะได้มีเรื่องออกมาพูดคุยกันเนอะในทุกๆวัน และในวันนี้ฉันก็ต้องขอจบเรื่องราวเมาส์เมาส์เดือดเดือดไปก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย